สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะ วันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ซึ่งเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก
ครับผม วันนี้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขากำหนดขึ้นมาเลย เพื่อจะเอ่อเน้นย้ำความสำคัญของการมีโลหิตที่ปลอดภัยใช่ไหม
ครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ เป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิตด้วยใช่ไหมคะ ที่แบบบริจาคโดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลย
ใช่ครับใช่ครับ หัวใจหลักคือตรงนั้นเลย คือการให้โดยสมัครใจ ไม่ใช่เรื่องของการซื้อขาย คือมันเป็นเรื่องของน้ำใจจริง ๆ ครับ
ค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เขาก็มีคำขวัญด้วย ให้โลหิต ให้ความหวัง ร่วมสร้างพลังแห่งการช่วยชีวิต อืม ฟังแล้วรู้สึกมีความหมายลึกซึ้งดีนะคะ
ครับคำขวัญนนี้ดีมากเลยนะผมว่ามันจับประเด็นได้ครบ คือมันมีสองส่วน อย่างแรกคือให้โลหิต อันนี้คือสิ่งที่จับต้องได้ใช้ช่วยชีวิตจริง
ค่ะ ตัวเลือดเลย
ๆ ครับ ส่วนที่สองคือให้ความหวัง อันนี้เป็นเรื่องของพลังใจให้กับผู้ป่วยให้กับครอบครัวเขา
แล้วก็มีคำว่า ร่วมสร้างพลังด้วย แสดงว่าต้องช่วยกัน
ถูกต้องครับ คือ together นี่ชัดเลย คือเรื่องนี้มันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน
งั้นวันนี้เรามาลองคุยกันลงรายละเอียดหน่อยดีไหมคะว่าเอ่อเป้าหมายจริง ๆ ที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาวางไว้สำหรับแคมเปญปีนี้คืออะไรบ้าง แล้วก็หันมามองที่บ้านเราประเทศไทย สถานการณ์เป็นยังไง มีความท้าทายอะไรที่เราควรรู้บ้างคะ
ได้เลยครับ คือเป้าหมายหลักๆของ ดับเบิลยู เอช โอ ปีนี้นะครับ เขาอยากจะเอ่อสร้างความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ความต้องการโลหิตมันมีตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่แค่ตอนมีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาลหรืออุบัติเหตุใหญ่ๆ
ครับผม
แล้วก็อยากกระตุ้นให้คนบริจาคสม่ำเสมอมากขึ้น โดยเฉพาะเอ่อคนรุ่นใหม่ ๆ นะครับ แล้วก็แน่นอนคือเน้นคุณค่าของผู้บริจาคเดิม กับเรียกร้องให้ภาครัฐ ลงทุนในระบบบริการโลหิตให้มันยั่งยืนมากขึ้นด้วย
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ครอบคลุมดีค่ะ แล้วถ้าในบ้านเราล่ะคะ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ก็ทำงานเรื่องนี้มาตลอด เห็นว่าจัดกิจกรรมวันผู้บริจาคโลหิตโลกนี่ก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วด้วย แต่สถานการณ์จริง ๆ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังมีปัญหาอะไรน่ากังวลไหม
ครับ ถึงแม้เราจะพยายามกันมานานแล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเอ่อบางช่วงเราก็ยังเจอปัญหาเรื่องโลหิตสำรองไม่พออยู่ดีนะครับ คือจากข้อมูลล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย พบว่ามีคนไทยบริจาคโลหิตแค่ประมาณ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดเองครับ
โห สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ฟังดูแล้วเอ่อไม่เยอะเลยนะคะ แล้วมีข้อมูลอะไรที่เอ่อเจาะลึกลงไปกว่านั้นอีกไหมคะ
มีครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็อาจจะดูเป็นจุดอ่อนนิดหนึ่งก็คือ ข้อมูลบอกว่ากว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของผู้บริจาคทั้งหมดในปีนั้นนะครับ บริจาคแค่ครั้งเดียวเองตลอดทั้งปี
หก สิบแปดเปอร์เซ็นต์บริจาคแค่ปีละครั้ง
ครับผม ซึ่งมันต่างจากเป้าหมายที่เราอยากเห็นคนมาบริจาคสม่ำเสมอ อาจจะปีละ สอง ครั้ง สาม ครั้งหรือ สี่ ครั้ง เพื่อให้คลังโลหิตเรามันนิ่ง มันมีศักยภาพมากกว่านี้ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากจริง ๆ แสดงว่าเราพึ่งพาคนที่มาบริจาคแบบนานาทีเป็นหลักเลย แบบนี้ปริมาณเลือดก็คงจะผันผวนง่ายสิคะ
ถูกต้องครับ มันก็เลยเป็นความท้าทายหลักของเรา
แล้วพอจะทราบไหมคะว่าอะไรคืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้คนไม่กลับมาบริจาคซ้ำหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยบริจาคเลย
อืม จากข้อมูลที่มีนะครับ มันก็มีหลายปัจจัยปนกันไป อย่างแรกเลยที่เจอบ่อยๆ ก็คือ ความกลัวครับ กลัวเข็ม
อันนี้คลาสสิกเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการเตรียมตัวบ้าง หรือคิดว่าบริจาคแล้วจะมีผลเสียต่อสุขภาพตัวเอง อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
บางคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย บริจาคเฉพาะตอนมีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ หรือตอนเขารณรงค์กันก็พอแล้วมั้ง ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย โรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องการเลือดทุกวันนะครับ
ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับสำหรับผ่าตัด รักษาโรคเลือดต่างๆ อุบัติเหตุหรือแม้แต่การคลอดบุตรก็ต้องใช้ คือมันมีความต้องการต่อเนื่องจริง
อ๋อค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าการคลอดบุตรก็อาจจะต้องใช้ด้วย
ๆ ใช่ครับ แล้วการบริจาคแค่ครั้งเดียวนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยเขาเอาไปปั่นแยกส่วนประกอบต่างๆ ได้อีก แล้วมันช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ถึง สาม คนเลยนะครับ
โหหนึ่งครั้งช่วยได้ถึง สาม ชีวิตเลย
ครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าความต้องการมันต่อเนื่องจริง ๆ ไม่ได้รอแค่ช่วงพิเศษ และที่สำคัญที่สุดคือ เลือดนี่ก็ยังเป็นสิ่งที่เอ่อเทคโนโลยีก็ยังผลิตขึ้นมาทดแทนไม่ได้อยู่ดี
ถูกต้องครับ อันนี้คือแก่นเลย มันคือของขวัญแห่งชีวิตจริง ๆ ครับ มาจากคนสู่คนเท่านั้นเลย อย่างสร้างเองไม่ได้
ค่ะ งั้นถ้าจะสรุปสั้นๆ ก็คือการบริจาคโลหิตยังสำคัญมากๆ แม้เราจะพยายามรณรงค์กันอย่างต่อเนื่อง แต่ประเทศไทยก็ยังต้องการผู้บริจาคเพิ่มอีกเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทำยังไงให้คนที่เคยบริจาคครั้งเดียว กลับมาเป็นผู้บริจาคประจำให้ได้
ครับ การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ลดความกลัว ทำให้การบริจาคโลหิตเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไร แล้วก็การสนับสนุนจากทุกๆ ส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน หรือแม้แต่พวกเรากันเองเนี่ยแหละครับ คือทางที่จะทำให้มันยั่งยืนได้
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ ในยุคที่อะไรๆ ก็ดูเหมือนจะมีเทคโนโลยีมาทดแทนได้หมด แต่โลหิตเนี่ยกลับยังเป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องมอบให้แก่กันคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือว่า นอกจากการที่เราจะลุกขึ้นไปเป็นผู้บริจาคด้วยตัวเองแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราแต่ละคนจะสามารถมีส่วนร่วมสร้างพลังแห่งการช่วยชีวิตในมิติอื่น ๆ หรือสนับสนุนระบบบริการโลหิตนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงอีกบ้างคะ